สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดียามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศหม้องนี้เนาะจ้ะ เพิ่นเป็นหุบเขาเนาะ จะติดไทยให้เบิ่งนะคะ คลิปเมื่อวานเนาะจ้ะ มันยังมีหิมะอยู่เนาะจ้ะ แล้วก็แถวนี้นะคะ จะเป็นต้นเบียกส่วนใหญ่จ้ะ เป็นพื้นที่ที่มีลมหลายเนาะ นะคะก็หนาวจ้ะ ยามกลางเว็นก็โอเคค่ะในยามมื้อแลงแบบยามกลางคืนหนาวจ้ะ ข้างหลังตีก็ยังมีแคมปิ้งเพิ่นได้ไปจ้ะ แล้วก็ ข้างๆเพิ่นมาใหม่เนาะจ้ะ เป็นคนเยอรมันจ้ะ แต่เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษเก่งๆ เพิ่นก็เว้าลูกเพิ่นก็มาเล่นนำลูกตีเนาะจ้ะกลางคืนเนาะ ว่างๆเนาะจ้ะ เพิ่นก็เว้าภาษาอังกฤษกัน แต่ลูกเพิ่นเว้าบ่ได้ดอกจ้ะแต่แม่เพิ่นเว้าเก่งเนาะ พาตีกลับมากินกาแฟยามมื้อเช้าจ้ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กับเด็กน้อยตื่นก็สิได้เตรียมตัว เดินทางกันต่อจ้ะ กับของมื้อนี้เนาะ เป็นมื้อที่สองค่ะก็คงจะใช้เวลาประมาณ2-3มื้อนะคะ ก่อนจะไปถึงออสโลเนาะ นี่ค่ะลมแห้งแห้งบ่พี่น้อง เห็นลมบ่ อันนี้วันนี้ตอนนี้ประมาณ9 โมงเช้านะคะเหมือนฝนจะตกลมแห้งหนาวจ้ะ หนาวคัก เบิ่งนะ กล้วยไม้ป่านะคะ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นี่เนาะ สวยมาก สวยค่ะ เมื่อวานมี3คัน แต่ตอนนี้เหลืออยู่2คัน เอ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่ง เจอแล้วจ้ะเห็ดเผิ่งขาลายอุ้ย อุ้ยเห็ดเผิ่งขาลายเลยเห็ด เผิ่งหวานเลยพี่น้อง เห็ดเผิ่งหวานจ้ะนี่ <laughs> นี่จ้ะ โอ้โห บ่ได้เอามีดมาจ้ะฝนจะตกแล้ว ไปต่อกันค่ะพี่น้องนี่ดอกหนึ่งฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ฝนมาเราก็อยากเก็บอยู่ นี่ดอกตะมุ โอ้โหพี่น้อง นี่นี่นี่เจอแล้ว นี่อู้ดอกยังงามเลยพี่น้อง นี่ สวยค่ะ ว่าลูกกับสามีจะตื่นเขาก็จะได้หลายดอกแล้วค่ะ คืนพักนอนดึก เพราะว่าอันถ้าเจ้า ป้าพี่น้องขาเพิ่น ถ้าเจ้ามาจากกัน คนประเทศอันเยอรมันถ้าเจ้ามาถ้าเจ้าไม่ลูกมา จะคนนะสี่คนเนาะจ้ะ ที่นี่เด็กหน่อยมันก็เลยเล่นน้ำกันเนาะ เว้าคนละภาษาดอกจ้ะแต่ว่าก็เล่นน้ำกันได้ ไปต่อค่ะพี่น้อง เห็ดอยู่นี่นี่เอง น้ำกว้างๆจ้ะ พี่น้องซอยตีหาด้วยจ้ะเด้อ มองไกลๆค่ะ อู้นี่นี่นี่ข้างหน้าเฮา โอ้ยพี่น้องเห็นน้ำตีบ่ เมื่อกี้ตีบ่เห็นจ้ะ ตีกับพี่น้องผู้ใดเห็นกันก่อนเนาะนี่เนาะ นี่ เห็นบ่ค่ะ แป๊บเดียว อีหลี แต่มันเฮาบ่มาเฮาก็สิบ่ได้เก็บจ้ะ โอ้ยก็ปะก้อยแต่เช้าๆเนาะ ปะก้อย หนูไป เก็บเห็ดมาว่าซั่นวะ ปะก้อยว่าเห็ดอะไร เดี๋ยวจะเห็ดผึ้งขาลายว่าซั่น ก้อยว่า เตี้ย เตี้ยค่ะอยากจะเอา ไปปาเห็ดมันปูเนาะไปเจอเห็ดมันปูแล้วทีนี้ตีอยากเก็บ แล้วทีนี้เพื่อเพิ่งไปจอดอยู่แคมปิ้ง ตีก็อยากเอาเห็ดนะคะไปวาง ขายเนาะ ตีเข็ดอุ้ยนั่นเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่อันนี้แม่นบ่บ่แม่นอันนี้เห็ดผึ้งเอ้ยเห็ดอัน ตีไปเจอนี่ บอกว่าได้จบอยู่ นะคะตี ก็ว่าอันอยากเอาไปวางขายอยู่หน้าแคมปิ้งเนาะไปเรื่อยๆจังซี่นะจ๊ะ โอ้ได้อยู่มันแต่ดอกงามค่ะพี่น้อง ลงขึ้นเห็ดซุปกับแซ่บแซ่บ บ่มีเครื่องแล้วจ้ะแต่เอาเครื่องพะแนงมา ก็เลยเอามาใส่ แซ่บคือกันค่ะ พ่อใหญ่ก็ยังกินนำ แต่บ่ได้ถ่ายพ่อใหญ่กินให้เบิ่งจ้ะ นั่นละบัดที่นี่ พ่อใหญ่ถามตีก่อนจะกลับตอนแต่มาเนาะ พ่อใหญ่บอกว่า ตีเธอ เอาอันที่ตากเห็ดไปบ่ ตีเลยว่าบ่ต้องเอาไปดอก นี่เห็ดอันนี้แซ่บจ้ะ ตีว่าบ่ต้องเอามาดอก ฉันจะไปขาย ฉันจะเอามาขายอยู่ แคมปิ้งตีว่า ว่างๆก็เห็นอยู่จ้ะเห็ดมันปูแต่ว่าบ่แม่นตรงนี้เนาะ ได้บรรยากาศแบบนี้เลยจ้ะ ไปท่ามไป อันกับผู้เฒ่าค่ะไปนอนหน้านอนท่าม ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสมัยตะกี้ ได้บรรยากาศแบบนี้เลยยามมื้อเช้ายัง นี่ค่ะ หาเก็บเห็ด จับตั๊กแตน สมัยตะกี้ตั๊กแตน หลายหลายเด้อพี่น้อง ตั๊กแตนที่ตัวใหญ่ๆนะคะปีกเขียวๆเนาะ ลายๆนะคะก็มี ใหญ่ โอ้ยเจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง นี่ มีแต่ดอกสวยๆเลยมันนี่ โอ้ ขาเพิ่นแน่นแน่นพี่น้อง หัวบ่หักอะ เป็นไปบ่ได้จ้ะ ขาเพิ่นจะอยู่ข้างล่างสุดๆข้างในพุ่น เนี่ยดอกหนึง สองดอกจ้ะสองดอก นี่ เดี๋ยวเราตัดขาเผาม้อยหอยสังกันอยู่บ้านจ้ะ อันนี้ที่ก็สิต้มแซ่ฟิต บางว่านเก็บหมดแล้วอู้นี่ดอกนึงพี่น้องบางว่านกินหมดแล้วมันเก็บหมด ดอกนึงอยู่นี่ โอ้ งามอีหลี นั่นดู เก็บแบตเตอรี่หมดเขาก็จะกลับพาพี่น้องแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ส้ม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  เบิ่งง่ายแห้ง เบิ่งง่ายแห้งจ้ะ นี่ โอ้ย เบิ่งง่ายง่าย เอานั่งถาดกระแมน บ่ไปบ่ไปบ่ไปบ่เอาไปนำ นี่ หนักหนักหนัก ปาด โอ้ย พี่น้อง โอ้ยงามแฮง ฝนจะพึ่งตกเลยฝน รอฉันก่อน หนูดอกนี่ แต่นั้นมาเมื่ออื่นเอาบ่ทันจ้ะ ดอกนี้ใหญ่แห้ง แต่ได้อยู่ นี่ โอ้ พระเจ้า เต็มตะกร้าตีค่ะ มีอีกบ่ คือมวนแถพี่น้อง นู่นนู่นนู่นเห็นแล้ว เห็นเห็น มวนอีหลีจ้ะ เก็บเห็ดเผิ่งนี่ ออกเป็นหมูเนาะ เบิ่งดู จุมุจิมิ ตาฮักอีหลี เบิ่งดู ธรรมชาติสุดๆ นก อันนี้แม่นบ่ อันนี้แม่นอยู่ นี่ เมื่อกี้เห็นดอกนี่จ้ะ ดอกนี้เป็นเถา แม่นบ่แม่นอีหลีสามดอก นี่จังซี่ล่ะค่ะ หัวมันบ่สมๆเนาะ นี่ นี่ ดอกหนึ่ง มันจะดอกงามๆจ้ะสอง นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้หัวสมอยู่ สาม ห่วย นี่ สวยงาม อีกแล้ว เต็มตะกร้าคือเก่า ตะกร้าหมานตัวนี้เนาะ ใหญ่ อันนี้ก็เท่าจ้ะ ตะกร้าหมานของเฮาค่ะ เต็มตะกร้าคือเก่า โอ้ย หนักหนักหนัก นี่ นี่ยังกัดตีบุพี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้อง กลับแล้วค่ะ บอกเลยเดินมายังแบบบ่ได้คักปานใด <laughs> บ่ได้เหนื่อยคักปานใดจ้ะ แต่เฮาก็จะพอแล้วแหละ แต่เต็มตะกร้าแล้ว ถ้าเราต้องเดินทางต่อค่ะ ถ้าเป็นเห็ดมันปูก็สิได้ขายเนาะ อันนี้เป็นเห็ดเผิ่งขาลาย ฝรั่งก็บางคนก็กินบางคนก็ไม่กินเนาะจ้ะ โอเคเดี๋ยวติจะไปรวบรวมคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะเนาะ ฟุบฟุบฟุบเดินกลับไปเลยกลับพร้อมกับตีเลยค่ะ นี่ เห็นเห็ดเขาสิแวะเก็บบ่เห็นเขาก็สิต่อเลยค่ะ เดินต่อไปเลย ถนนออก ตัวที่เห็นอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย จะได้ออกบ่เนาะนี่เนาะ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วนู่นน่ะฮบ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 นี่ นี่ โอ้ <laughs> งามแฮงขนาดทางออกเราก็ยังหมานเลยค่ะ ดูค่ะ ชุบ เต็มแต่แก่แล้ว แก่เฮาแล้ว หาทางออกก่อน ฝนตกแล้ว สิเปียกนี่เดี๋ยวมาว่านกันยางมันหนีอยู่ได้แล้วนี่เห็ดอะไรนี่ เห็ดอะไรก็เห็ดอะไร โอเค กลับแล้วค่ะ กลับจริงๆแล้ว ไปซีมาพาขึ้นนี่จ้า เห็ดงามๆค่ะ ตัดขาสวยมากโอกุดตัดขาก่อน อันนี้เดี๋ยวเราจะไปแคมปิ้งนะคะถึงจะไปจัดการเดี๋ยวรอบหนึ่งค่ะเพราะเตรียมตัวจะกลับ จะไปเดินทางแล้วเนาะมันจะกลับ เดี๋ยวตัดขาให้เรียบร้อยก่อนเอาเศษเห็นเศษดินที่มันนี้เดี๋ยวไปเอามีดก่อนจ้ะเห็ดเยอะมาก เพื่อนบ้านก็เธอได้เห็ดหลายแท้ว่าซั่นว่าแสดงว่าจะเอาไปเพิ่นเพิ่นก็เตรียมตัวไปเนาะที่บ่ได้ตัดขาจ้ะก็เลยบ่เอาไปเพิ่นเพิ่นก็จะกลับบ้านคือกันค่ะ เพิ่นก็ไปข้ามเรือมื้อนี้ แกงเห็ดตีก็ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะแล้วไปถึงแคมปิ้งนะจะกินเนาะ อุ้ยดูสิใหญ่มาก ใหญ่มากลุมปะย้อน
Ja.
<laughs>
Mamma har funnet rumpa. Hæ? Hva er det?
จีว่ามันคือดาก <laughs> คือดากลิงวะ
Jeg så rumpa på fluen.
Ja, så rumpa på flua?
Ja, da har han sånn fat rumpe.
Tut mangli.
Like sånn.
Eh?
Fat rumpe.
ไรซะ
Men nå kan se på telefon.
ลุมปะลุมปะ
Jeg
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำ ยังตีบ่าวถึงอันนั้นตีบ่าวภาษาไทยเนาะตีบ่าวว่าบ๊ายบาย มันมาบอ กว่าบ๊ายบาย
Oh, you said bye-bye again. She said bye-bye again. I stop. You know. Bye-bye.
ยังตีบ่าวถึงอันเยอรมันนะจ๊ะมันไป
Farang not can speak when she filming. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
มันบอกว่า อันเตีบอกว่าเพิ่นบอกว่าบ๊ายบายเนาะมันอย่างเงี้ยว่าบ๊ายบายบ๊ายบายนึกว่าแต่เตีย อันนี้เขาจอดฟรีแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาก็ต้องมีไฟ สำรองของเขาเองเนาะจ้ะ ห้องน้ำห้องท่า
Amandus. Ikke gjør sånn.
โอเคค่ะเดี๋ยวติดตัดขาเห็ดเราจะมาลบเห็ดให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ว่าตีได้มาหลายปานใดค่ะรอบยามมื้อเช้ามื้อนี้ของมื้อนี้จ้ะ นี่จ้าตีกับตัดขาเรียบร้อยแล้วค่ะได้บักหลายเลยค่ะกับปางบักใหญ่เลยอันนี้ตียังบ่ได้ล้างด้วยจ้ะเดี๋ยวเฮาไปฮอดแคมปิ้งหน้าเฮาจะล้างเนาะเพราะว่าอันนี้ถ้าล้างแล้วมันจะ ซ้ำเนาะจ้ะเพราะเราต้องเดินทางอีกไกลหลายชั่วโมงจ้ะโอเคค่ะเดี๋ยวติดเอาเศษขยะไปถิ่มเนาะจ้ะโอเคจ้าพี่น้องเฮาก็จะย้ายแคมปิ้งกันแล้วค่ะฝนตกแห้งหนาวหนาวแห้ง โอเคค่ะ จ้าพี่น้องเดี๋ยวพาเด็กน้อยเขาไปเบิ่งอีหยังกันนะจ๊ะ จะบ่รู้ว่าข้างในมีหยังเนาะ แบบดูด้วยกันปะ
Er dere Solan, eller nei? Kanskje?
Den solan på sida.
Ja.
อยากเอาน้ำนะ ค่ะ
Hei, nei! Det er ikke noe der.
เดี๋ยวสิ
Der, jo! Ja. Oi!
โอ้ย ดักดักดัก
Oi, han er spiker vinger.
โอเค we go inside จ้านี่ค่ะ อู้ พร้อมเลย go inside vi må betale
Ja, ja.
โอเค
Hei, deg.
Nedi der.
อุ้ย
Ja, hei. Jeg vil en gå her nå.
ไปชอบ
Pappa, pappa,
ไปชอบ
pappa.
ที่ร้านค้า
Der her, ja.
Pappa, kan sitte oppi her.
นี่เดี๋ยวไปชอบนะ เอาไหม ดูคะไหน
Oi, så!
โอ้ยชอบโอ้ยมินฮา
Oi, ikke det, det.
To voksne og to barn.
Kom her, ma.
ว้าวนี่แกก็อินนะ เป็นตะลิด
Oi.
เว้ย
Oi, det er
Ja.
ปะโซมา
Ja, men jeg vil ikke plukke navnet, jeg skal stå der.
ไหน
Kom hit. Ja.
Done. Oh, papa. Also we can eat.
Takk.
Men jeg kan da kan ta den ta.
เอาไปดูสิคอมก็อินนะ We can ทางหน้าเลย
Nei, det går bare så.
Olabil.
จ้ะ
Jo!
How much we pay ป้าป้า
Går det an å ta bilde? En rooster!
ป้าป้า
Ja, rooster, ja.
ป้าป้า how much we pay นะ
Har du hatt
550 family
For family up to six.
Oi. Går det an å ta bilde?
จ้ะ 550 family เนาะ อันนี้ถ้าเจ้าเฮ็ดใจ ด้วยไหม ไพ่หน่อยมาเบิ่งซื้อจากพี่น้องกะนะต่างเข้ามาเที่ยวนำเนาะ
Hvem?
อุ้ยดักเป็ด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 กับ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 
Hæ?
นั่นนะกับกับกับ
Where?
นู่นด่าไหมดักดัก แล้วชนดักด่าไหมนั่นดักดักดัก
Å ja.
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Å, kommer Solan og
เจอได้โอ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 ้
kommer opp. Og må luske.
โอ้ จะได้โอ้ชัด
Det er fluffy one.
They scared of this summer.
โอ้ชอบวันนะ
Jeg tar bilde.
หน่อย เล็กหน่อยย่าง
Her er jeg for noe.
Ja. Men jeg har laget du. Men ikke den som bor her, det var creepy.
Jeg kan creepy dem. Men det bløter seg.
Ja, den er creepy i real life, men ikke creepy inni spillet.
Å nei. Å, det var fint det.
Vet du, der kommer varmemaskinen og sånn.
Å ja, kanskje det, ja.
Og de så spiller også her.
Ok.
Jeg vet ikke hva.
Har du Solan?
Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva jeg lager. Jeg lager noe. En annen eller noe.
Magnus. Nei, ingenting, du. Oi.
Her er TV-en.
Ja, TV, ja.
Her er bedet. Her er bålet.
Ja.
Og her er døra.
Ok. Og mamma tegna campingvogn.
Og her er
Nei, hytta.
<laughs> They look for this Solan og Ludvig Fiske. Oi.
Sykkel
Så datt hammeren.
En sykkeldrevet på klokke.
Nei, sykkel Nei, sykkel. Sykkel her.
Så
Narikatjakayan. Hæ?
Og kan jeg
Nei, nei.
Ja, just du. Andre vei. Ja.
Ikke neste.
Jo, jo, det går bra. Det er åpen.
Jeg snurrer ned hammeren ned.
Åpen. Bare snurre den med.
Ah.
Det får opp trykket. Å, bra. Å, fort og fort. Og her får du mat òg. Graut.
อ๋อ
Mathaug.
Er det jordbær?
Nei, det er potet man forlanger. Å, se sparken som har gravlagt seg nedi her. Ser du at det er en spark?
Oi, det var stor en.
Ja, må hjelpe oss å grave den fram, Sam.
Å, noen har egentlig prøvd å grave.
Og så må du se opp i taket.
Og så taket.
Åh.
Må sitte ned og se opp i taket.
Og ikke litt og
Mamma, jeg ser det så lager stjerner.
Er dere her?
Ja.
Jeg ser ikke dere. Er dere her?
Hei, hva?
Ja, der er dere. Her ser dere på stjernehimmelen.
Ser du? มันดู Ser duมันดู
Jeg her.
โอ๊ย
Jeg her,
Du ser den der. Ja. Oh, stop.
Au. Have Thai ahan also.
อาหารไทย
Thai Thai mat. <laughs>
Jeg håper. Jeg vinner der dem.
Ja.
Jeg vinner da. Jeg vinner ikke det der.
Amanda så. Å, mamma traff sola.
Og mamma drar bakom. August, det.
Jeg
โอ้เย่
Yay!
Siste.
Ja, men jeg kommer tilbake. Å, og Molly traff rett oppi han. Og to ganger!
Klarte det.
Mamma òg.
Den klatrer vekk her.
Ja. Au, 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 au!
ลูกลูกลูก
<laughs>
Veldig fort.
Jeg får balansere oppå.
Veldig fort. Veldig fort.
Kom hit og få se om dere kan balansere. Her oppå. Oppå her.
Ok.
Må gå oppå tauet bortover.
โอ้
Kan pappa holde deg? Og så må du gå på tauet. Må gå bortover. Må se rett bort dit du skal. Må gå, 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 gå.
Åh. Jeg kan ikke faen.
เอา
Ja.
เอาคนนี้มา
Hold i, må gå.
เดี๋ยว
Go fast, then you can do. Not look down, look. You must look now.
Jeg tror ikke for å skli ned her òg.
Hæ?
Jeg så den flotte der.
Jeg vet ikke, jeg.
นู่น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 ดูเข้ามาค่ะแต่
Jeg må gå på der, og så er det flaskepost. Hoppeflaskepost. Pass deg, mamma, du kan få den på tåa di.
On top. โอ้
Unnskyld.
Jeg må ta med flere.
Hva?
Det er mange der. Står der.
Oi. Jeg må bruke Helin.
Må ta med en i hver hånd òg.
เราจะได้ลองแกชมวิคัสปินซัมเฟย จริงจ้าพี่น้องนะคะเอากับพาหน่อยพามาเล่นเนาะเห็นเจียกรรมกันเบาๆก่อนจะไปนั่งแคมปิ้งค่ะที่เห็นร้านอาหารไทยอยู่หันเนาะตอนนี้หน่อยเพิ่นบ่ไปนำเพิ่นว่าที่คนจะบ่ไปกินดอกจ้ะโอเคค่ะคลิปวิดีโอนี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวมาอันนี้นำนะจ๊ะเนาะมาแบบชมบรรยากาศไปนำกันนะจ๊ะคลิปนี้ตีก็ขอจบคลิปไปแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอะไรแม่บ๊ายบาย บ๊ายบาย